และคือจุงเบย
ใครพูดจุงเบยให้วันใหม่ฟัง ใครบอก
พี่เพชรขาบ
พูดว่าอะไรลูก
ว่าจุงเบย
กูดไนท์เลย
กูจะพี่เพชรขาบ
ตู้ล็อกเนี่ย เฮ้วันใหม่ เฮ้ ทำอะไรมา
อุ้มเลย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงาม ที่คุณแม่งามทิพย์สร้างไว้ให้ลูกๆทั้ง 4 คน แม่ไม่สบายก็ปีนเก้าอี้ไปฉาบปูนเอง ซึ่งคุณแม่งามทิพย์ตั้งใจทำเอาไว้ให้กับลูกๆ กลัวว่าลูกๆจะลำบากถ้าหากคุณแม่ไม่อยู่แล้ว บอยปกรณ์พี่ชายคนโตจะดูแลน้องๆทุกคนเป็นอย่างดี ถึงแม้ต่างคนจะไปมีครอบครัวแล้วก็ตาม ก็จะดูแลกันตลอดไป สำหรับครอบครัวฉัตรบริรักษ์เป็นครอบครัวคนดังแสนอบอุ่น เคยได้รับรางวัลครอบครัวแห่งปีจากงาน Nine Entertain Award 2014 มาแล้ว โดยคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์เป็นผู้รับรางวัลร่วมกับลูกๆทั้ง 4 คน ได้แก่บอยปกรณ์ หน่องธนา พัฒน์และน้องวันใหม่ และถือว่าเป็นข่าวการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัว คุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ได้จากไปอย่างสงบในวัย 68 ปีท่ามกลางความอาลัยของคนในวงการและแฟนคลับหลายคนรู้จักคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ในฐานะคุณแม่ของพระเอกดัง บอยปกรณ์ คุณแม่งามทิพย์คือเบื้องหลังรอยยิ้มและความสำเร็จของลูกๆ ความเสียสละของคุณแม่งามทิพย์ที่ดูแลลูกๆคนเดียวมานานกว่า 20 ปีบอยปกรณ์พร้อมด้วยน้องชายพัชฉัตรบริรักษ์ได้เปิดใจต่อสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกหลังเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่กับการจากไปของคุณแม่งามทิพย์บอยปกรณ์พูดว่าคุณแม่ต่อสู้กับโรคมะเร็งที่ไตมานานถึง 6 ปี กระทั่งช่วงที่โรคมีการลุกลามจนไม่สามารถควบคุมได้ช่วงสุดท้ายคุณแม่มาอยู่โรงพยาบาล 3 เดือนก่อนจะจากไปอย่างสงบไม่เจ็บไม่ปวดหรือทรมานซึ่งครอบครัวเชื่อว่าเป็นเพราะบุญกุศลที่คุณแม่ได้สั่งสมไว้ตลอดชีวิต บอยปกรณ์กล่าวว่าอยากจะอวดคุณแม่ผมว่าสตูที่คุณแม่สร้างขึ้นมาแม่สร้างตอนเขาไม่สบายทั้งหมดเขาทำเพื่อลูกๆพร้อมกับบอกด้วยว่าไม่คาดคิดว่าจะมีคนรักแม่เยอะขนาดนี้รู้สึกดีใจผมเดินไปบอกแม่ทุกวันว่าโอ้โหคนมาส่งแม่เยอะมากเลยเราดีใจแทนแม่มากๆไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้เห็นคนคอมเมนต์เยอะเห็นถึงความรักที่มีให้กับแม่และวันใหม่ด้วยเป็นห่วงวันใหม่กันค่อนข้างเยอะมากๆขอบคุณมากๆจริงๆครับ ช่วงใกล้วาระสุดท้ายก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับแม่ว่าแม่ไม่ต้องห่วง บอยจะดูแลน้องๆทุกคนเป็นอย่างดี ถึงแม้ต่างคนจะไปมีครอบครัวแล้วก็ตาม เราก็จะดูแลกันตลอดไป ซึ่งสิ่งที่มีค่าที่สุดที่แม่ทิ้งไว้ให้ คือความรักของพี่น้องที่มีต่อกันสำหรับผมไม่ต้องพูดอะไร แม่คือทุกอย่างของผมส่วนน้องวันใหม่ วันแรกที่ทราบข่าวร้องไห้หนักมากนั้น เป็นเพราะเขาไม่เคยเผชิญกับความสูญเสียในชีวิต เขาพูดกับผมคำนึง แล้วมันอิมแพคกับผมว่าทำไมมันเสียใจขนาดนี้ล่ะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ค่อยๆอธิบายเรื่องคุณแม่ป่วยกับน้องมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้น้องมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้นแล้ว ในขณะที่พัดเล่าว่าตลอดระยะเวลาที่แม่ต่อสู้กับโรคนั้นทั้งครอบครัวคอยอยู่เคียงข้างและพยายามมอบกำลังใจให้กันเสมอโดยเฉพาะในช่วงเวลาสุดท้ายที่ทุกคนได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอีกทั้งขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนคลับและคนใกล้ชิดที่ส่งความห่วงใยมาอย่างต่อเนื่องทำให้รู้ว่าแม่เป็นที่รักของทุกคน วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมสตูดิโอคุณแม่บ้านวันใหม่และบ้านขาวที่คุณแม่งามทิพย์สร้างเอาไว้ให้กับลูกๆกันค่ะ สวยงามมากจริงๆบ้านที่สร้างมาจากความรักของคุณแม่งามทิพย์อยู่ที่ลาดพร้าว 15 แยก 11 ซึ่งมีชื่อว่าสตูดิโอคุณแม่บ้านวันใหม่และบ้านขาวคุณแม่งามทิพย์สร้างไว้ให้ลูกๆทั้ง 4 คนแม่ไม่สบายก็ปีนเก้าอี้ไปฉาบปูนเองซึ่งคุณแม่งามทิพย์ตั้งใจทำเอาไว้ให้กับลูกๆกลัวว่าลูกๆจะลำบากหากคุณแม่ไม่อยู่ที่นี่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เช่าสถานที่ใช้ถ่ายละคร MV โฆษณาหรืออื่นๆภายในบ้านมี3หลังน่ารักเรียบง่ายและอบอุ่น แน่นอนว่าหลายๆคนคงจะคุ้นตากันมาบ้างเพราะสตูดิโอคุณแม่เคยเป็นสถานที่ถ่ายละครชื่อดังจากทางช่อง 3 อย่างเรื่องมาตาลดาที่เป็นบ้านของนางเอกรวมไปถึงซีรีส์เรื่องคนละทีเดียวกันทาง GMMTV และงานโฆษณาอีกมากมาย บ้านหลังนี้เดิมเป็นบ้านไม้เก่า2ชั้นอายุประมาณ 55 ปีได้แปลงโฉมตกแต่งใหม่สไตล์วินเทจโดยมีคุณแม่งามทิพย์คุมงานเองตั้งแต่เริ่มต้นจนปรับปรุงเสร็จพร้อมเปิดเป็นสถานที่ถ่ายละครถ่ายภาพและโฆษณาบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้เก่าตั้งอยู่ในย่านลาดพร้าว 15 จนกระทั่งมีการประกาศขายเลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้มาในตอนแรกตั้งใจจะทำเป็นแค่ห้องสีขาวเป็นสตูดิโอเปล่าๆไว้ให้เช่าสำหรับถ่ายงานต่างๆเพราะไม่มีคนอยู่มานานต้นไม้ในสวนก็ค่อนข้างรกแต่หลังจากเคลียร์พื้นที่เสร็จก็เห็นว่าจริงๆแล้วตัวบ้านนั้นสวยก็เลยเปลี่ยนแผนมาทำรีโนเวทแทน บ้านหลังแรกหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวปรับปรุงใหม่แนวโมเดิร์นส่วนอีกหนึ่งหลังเป็นบ้านไม้สองชั้นหรือบ้านขาวตกแต่งเป็นสไตล์วินเทจโดยมีคุณแม่งามทิพย์เป็นผู้ดูแลทั้งหมดตั้งแต่ควบคุมการก่อสร้างเลือกเฟอร์นิเจอร์ไปจนถึงการตกแต่งซึ่งของบางชิ้นเป็นของเก่าอายุเกือบ100 ปีที่นำมาทำใหม่ทำให้ทุกมุมของบ้านลงตัวแถมยังอบอุ่นมากไม่ว่าจะเป็นแชนเดเลียร์ชุดโต๊ะกินข้าวและของประดับอย่างกรอบรูปแจกันและชั้นวางของ บอยปกรณ์เผยว่าสตูดิโอนี้เกิดจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของคุณแม่ในวันที่ร่างกายจะไม่เป็นใจโดยเผยว่าเขาพยายามทำทุกอย่างทำสตูดิโอทำอะไรของเขาซึ่งผมก็ขอบคุณในสิ่งที่แม่ทำไว้ให้อย่างที่บอกแม่เขาจัดการทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วที่เขาเร่งสร้างสตูดิโอตอนที่เขาป่วยผมอยากจะบอกทุกๆคนอยากจะอวดที่ทุกคนเห็นสตูที่ไปถ่ายงานกันแม่สร้างตอนที่แม่ไม่สบายทั้งหมดต่อให้เขาไม่สบายเขาก็ปีนเก้าอี้ฉาบปูนจนเราต้องบอกว่าให้ลงมาไม่สบายอยู่ถ้าพูดคำนี้เขาก็จะหงุดหงิดและบอกว่าไหวเว้ยแม่แม่ไม่แข็งแรงแต่ไม่มีวันยอมแพ้เพราะสิ่งนี้แม่ตั้งใจสร้างไว้ให้เรา ก่อนหน้านี้บอยปกรณ์ก็เคยได้ออกมาเผยภาพบ้านมีข้อความว่าบ้านในฝันของคุณแม่เขาทำทุกอย่างปูกระเบื้องขัดขอบหน้าต่างเอากับเขาหมดใครหนอแม่ฉันน่ารักที่สุดในโลกใกล้ความจริงแล้วนะสตูดิโอคุณแม่ให้เช่าถ่ายงานถ่ายละครจ้า คุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์เป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดแกร่งของลูกๆบอยหน่องพัดและน้องวันใหม่ หลายคนรู้จักคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ในฐานะแม่ของพระเอกดังบอยปกรณ์ตั้งแต่เข้าวงการเมื่อประมาณ15 ปีก่อนแต่เบื้องหลังรอยยิ้มและความสำเร็จของลูกๆคือความเสียสละของคุณแม่ด้วยตัวคนเดียวยาวนานกว่า20 ปีคุณแม่งามทิพย์ต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหลังจากสามีคุณพ่อเลอพงษ์เสียชีวิตด้วยมะเร็งตับขณะที่บอยปกรณ์ยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปี 2จากตอนนั้นคุณแม่งามทิพย์ก็ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อเลี้ยงลูกชายทั้ง3คนด้วยตัวเองเพียงลำพังต่อมาในปี 2556 ครอบครัวฉัตรบริรักษ์ก็ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่คือน้องวันใหม่เด็กหญิงตัวน้อยน่ารักที่คุณแม่งามทิพย์อุปการะมาเป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัว คุณแม่งามทิพย์เลี้ยงดูลูกๆมาเป็นอย่างดีประสบความสำเร็จในด้านการเรียนซึ่งเป็นสิ่งที่คุณแม่ภาคภูมิใจบอยปกรณ์จบปริญญาตรีจากคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยน้องธนาจบปริญญาตรีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พัฒน์จบปริญญาตรีจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณแม่งามทิพย์ยังเป็นผู้จัดการส่วนตัว ดูแลงานในวงการ เป็นครอบครัวที่แน่นแฟ้นอบอุ่น ชื่อในวงการที่ลูกๆเรียกคือโมโม มาจากชื่ออินสตาแกรมของคุณแม่งามทิพย์คือโมโมมาม่า1234เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2557 คุณแม่งามทิพย์ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติ สาขาแม่ผู้ทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ เป็นแบบอย่างคุณแม่ที่ดีที่ไม่เพียงแต่เลี้ยงลูกได้เป็นอย่างดี แต่ยังส่งต่อคุณค่าที่ดีให้กับสังคมด้วย แม้คุณแม่งามทิพย์จากไปแล้ว แต่ความรักความอบอุ่น ความเข้มแข็งที่คุณแม่งามทิพย์มอบให้จะอยู่ในหัวใจของลูกๆตลอดไปค่ะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
วันไหนเก่งไหมคะ
เก่งค่ะ
ตบมือให้เอาปะ เป็นไรคะ
เขิน
เขินเหรอคะเขินต้องอ้าปากเหรอคะ
ไอ้รูนี่มันมีไว้ทำอะไร ฮะ
ระบายอากาศอากาศมัน
พูดสิ
ระบายอากาศใช่ประเทศไทยร้อน
ร้อน นี่มันเดือนอะไรบอกเฮียบอยไป
เดือนหน้าร้อน
นี่มันเดือน April
มัน ต้องมีรู ฮะไม่เข้าใจ
ฮะ
ฮะ
นี่ตอนแรกรูใหญ่กว่านี้นี่น้องปลูกให้เล็กลงแล้วนะ ใช่ไหม
เฮ้ย ไม่เข้าใจ เฮ้ย
อันนี้มันก็เอือเอือทำไมนี้มันก็เอียเอีย
เขาถามพยัญชนะ
พยัญชนะคืออะไรพยัญชนะคืออะไร
สลับ
พยัญชนะคืออะไร
พยัญชนะต้น
อืม
พยัญชนะต้นคืออะไร
อ่ะ
อ่านคำถามดีๆสิคำถามเขาถามสระหรือพยัญชนะ
ก็แบบมันเบียดกันแล้วมันอ่านไม่ได้
ไม่ถูกแล้วไงมันไม่อ่านถูกแล้วลูกแต่ว่าเขาถามพยัญชนะหรือสระดูสิ ไอเอียเอียกับเอือเอือนี่มันเป็นพยัญชนะหรือสระ
สระ
เขาถามอะไรดูสิ
พยัญชนะ
เห็นไหม พอมันปุ๊บไม่ใช่แล้วกลับมาดูซิคำถามถามว่าอะไรเนี่ย ใช่ไหม
คำใดใช้สระโอทุกคำ
ที่ข้อพยัญชนะตอบไปแล้วเหรอ
ใช่
ตู้ล็อกเนี่ย เฮ้วันใหม่ เฮ้ ทำอะไรมา
ผลักให้กระเด็นไปทางหน่อง ผลักให้กระเด็นไปเลย กระเด็นไปเลยพี่หน่อง กระเด็นไปเลย อุ้มเลย ทำไมไม่เห็นตกใจ
นะ
ชีเปลือยทั้งบ้าน
สวัสดีค่ะอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ